จากกรณีพระเอกวัยรุ่นชื่อดังกัปตัน-ชลธร คงยิ่งยงวัย ยี่สิบ ปี มีข่าวทำอดีตแฟนสาวมิ้ง-ศวภัทร สุนทรนันท์วัย ยี่สิบสาม ปีตั้งท้อง โดยกัปตันให้สัมภาษณ์แบบแบ่งรับแบ่งสู้ ยังไม่แน่ใจว่าฝ่ายหญิงตั้งท้องจริงหรือไม่ ทำให้น้องมิ้งออกมาเปิดใจหมดเปลือกกับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ว่าถูกครอบครัวและต้นสังกัดของกัปตันกีดกันไม่ให้มีการพูดคุย จนถูกชาวเน็ตโจมตีอย่างหนัก ล่าสุดน้องมิ้ง-ศวภัทรงัดหลักฐานเด็ด ทั้งรูปถ่ายสุดสวีทหวานกับกัปตันสมัยยังคบหาดูใจกันจาก ไอ จี ลับ และเอกสารใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าเธอตั้งครรภ์ลงในโซเชียลมีเดียทำให้กัปตันและคุณแม่ตัดสินใจแถลงข่าวเปิดใจกับสื่อมวลชน ในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน เวลา สิบห้านาฬิกา ณ บริษัทนาดาวบางกอก ถนนสุขุมวิท สามสิบเอ็ด เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงอีกครั้งค่ะ